สวัสดีครับ อีสานคึดฮอดครับ มื้อนี้กลางเว็นลมดีนะครับ ช่วงเช้า มื้อเช้า ว่าวหลายตัวนะครับ ที่ลง ลมเบิดมาช่วงประมาณ 8 โมง 8 โมงกว่าๆ นี่แหละครับ แต่ว่าก็ไม่มีมาอีกระลอกหนึ่งพี่น้องนะครับ มีมาอีกระลอก เป็นว่าวที่อ้ายไส้โนส่งสูตรมาให้ผมนะครับ อยู่ทางนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นไหนลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ว่าผมเพิ่มเติมหน่อยหนึ่งคือ <laughs> ใส่หางยุ่ยๆ คือปลาหมึกพี่น้องนะครับ แต่ว่าเราว่าจะออกชื่อผมเด้อนะครับ บ่เป็นหยังครับ อ้ายขอบคุณหลายๆ ครับเด้อนะครับ พี่น้องทางนครศรีธรรมราชนะครับ ส่งสูตรว่าวตัวนี้มาให้ผมนะครับ ผมก็สิลองเทสเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำ แต่ว่าผมใส่หางน้อยๆ <laughs> หางเดียไตนะครับ ลองว่าวตัวนี้แล้วก็สิไปลองว่าวใหญ่นะครับ ว่าวใหญ่ของตากิตินะครับ ตัว 3 เมตรนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ได้เบิ่งนำว่ามันสิขึ้นได้บ่ ขึ้นจังไดนะครับ เอานะครับ ไปทดสอบนำกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นได้บอกให้ว่าให้มัดหลังจักหน่อยให้มันแอ่นหน้านะครับ แต่ว่าผมผูกแตกต่างจากเราตรงก็คือผมผูกตรงไอ้มัดซุงด้านหน้าจังซี่นะครับ ตรงดั้งนะครับ มัดซุงทางดั้งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่สนามนำกันนะครับ ให้ตานายตาพันนะครับ แล่นให้เบิ่งนะครับ เป็นจังไดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ว่าวภาคใต้นะครับ ภาคใต้เพิ่นส่งสูตรมาให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิไปเทสให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ ว่ามันเป็นจังไดขึ้นจังไดเนี่ย ขออนุญาตทั้งเจ้าของสูตรด้วยครับเด้อ ผมใส่หางขึ้นมาหน่อยหนึ่ง <laughs> ใส่หางอันยุ่ยๆ มา เพราะว่ามันอยู่ภาคใต้มันก็สิมีปลาหมึกมีหยังก็เลยเฮ็ดลักษณะคล้ายๆ หนวดปลาหมึกกันบ่ครับ ใต้ปาน เอิ้นว่าปานชุดหางเครื่องหมอลำซิ่ง <laughs> ไปเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวตาไผ่ตาพันกับตาจ้อยครับ ไปเทสให้นะครับ ว่ามันสิเป็นจังได โอ้ย แต่งคัก โอ้ย เสียกเอาท่านเนี่ย เบิร์ท่านได้เอาออกเบิดอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองเทสครับพี่น้องนะครับ ขึ้นบ่ขึ้นพี่น้องอย่าว่ากันเด้อนะครับ บอกว่าสูตรผมเฮ็ดตามสูตรเป๊ะเลยนะครับ บ่มีการผิดเพี้ยนนะครับ มันสิขึ้นบ่ขึ้น เดี๋ยวตามไปเบิ่งอยู่สนามครับ ขอบคุณเสื้อสวยๆ นะครับ จากอาจารย์ปูคนเบิกทางนะครับ เพิ่นสิมีโอกาสได้มาถ่ายผมอยู่นะครับ ถ่ายสารคดีเกี่ยวกับว่าวนะครับ อาจารย์ปูคนเบิกทางนะครับ ช่องหลายหลายช่องนะครับที่เพิ่นออกทางทีวี อาจารย์ปู ตาจ้อย เฮ้ยล่ะ เดี๋ยวหาตาจ้อยกับตากิตินี่ล่ะ ขึ้นยังไง ให้พี่น้องได้เบิ่ง กินข้าวเสืออยู่ ตาจ้อยนะครับ เอาตาพันไปใส่ของหัน ตาพันไปทางไหน ให้ยังกิน ตาพัน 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 กิตินะครับ เป็นคนปล่อยนะครับ ตาจอยเป็นคนดึงเชือก ตาจอยมาดึงเชือก เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเชือกที่ผมเสริมนิดนึงนะครับ เสริมหางให้มันเป็นยุ่ยๆๆ จักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ตาจอยเป็นคนแล่นนะครับ ตากิติเป็นคนปล่อยนะครับ มันสิเป็นไดนะครับ หางคือหางเครื่องหมอลำคักพี่น้อง เอ้ย แต่ว่าผมบ่มั่นใจเด้อ บ่ทันรับรองห้องตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นว่าวนกล่ะ แต่หางมันสีย่อยๆ จักหน่อยนะครับ ว่าวน่าจะขึ้นง่ายอยู่ คิดว่าน่าจะขึ้นง่ายอยู่นะครับ ไปแล้วครับ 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 โอ้ย สุดยอดครับ โอ้ย โอ้ สนุดังดี ไปแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย ผ่านครับ ผ่าน ผ่าน โอ้ หางงาม หางงาม งามครับ โอ้ย ของแท้เลยพี่น้องเลยครับ ครับ สวยงามครับ โอ้ย สาวลำซิ่งครับ <laughs> โอ้ย หางว่าคือกระโปรงหมอลำถึง โอ้ ครับ สวยงามครับ สวยงาม สนุดังดี โอ้โห ไปแล้วครับพี่น้อง จักที่ตั้งชื่อว่าวหยังพี่น้อง ตั้งชื่อให้แน่เด้อนี่ ขอบคุณอ้ายชายทางนครศรีธรรมราชนะครับ ส่งสูตรว่าวตัวนี้มาให้ โอ้ เป๊ะของเราอีหลีอะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากแล่นตัวนี้แล้ว สิพาพี่น้องไปแล่นว่าว 3 เมตรของตากิตินะครับ ตากิติ ตาพัน ตาจอยนะครับ ว่ามันสิขึ้นบ่นะครับ ติดแล้วบ่ทันแล่นนะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ ของแท้เลย แน่นอนครับ แน่นอนครับ โอเค ผ่านแล้วครับ ตาจอยกำลังเตรียมไปหาหม่องผูกนั่นน่ะ ตาพันเป็นคนไล่เสียกออกนะครับ ตาจอยเป็นคนเอาเสียกออกไปนะครับ พันกระโปรงหมอลำวะ โอ้โห ของหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงาม คือประกาศเลยพี่น้องเลยเบิ่งแล้ว แต่ก็โอเคอะครับ นะครับ สูตรนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องส่งสูตรมาให้นะครับ ว่าวนกแหละครับ แต่ว่าผมเฮ็ดแปลกๆ กว่าหมู่แหน่จักหน่อย ใส่หางย้อยๆ จักหน่อยนะครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ของว่าวที่พี่น้องส่งสูตรเข้ามาให้นะครับ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง ผมใส่หางก็ซื่อดอก ที่จริงมันก็ขึ้นด้วย คิดว่าน่าจะขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าผมลองใส่หางมันงามนะครับ มันย้อยๆ งามจักหน่อยนะครับ ว่าวอีเซาภาคใต้มองนะครับ นะครับ ก็สวยงามนะครับ เป็นแบบนิ่งๆ บ่เล่นนะครับ บ่เล่นหลาย ก็เล่นน้อยๆ ลมเบาๆ นะครับ บรรยากาศช่วงเช้า 8 โมงนะครับ เริ่มสิเบิดแล้วนะครับ ลมสิเบิดแล้ว แต่ว่าก็มีลมขึ้นมาหน่อยๆ อาจารย์โตสีน้ำเงินตัวนี้ 2 เมตร 40 นะครับ ตัวใหญ่ ก็ถือว่าอยู่ขนาดกลางๆ
โอ้ย ตัวกำลังสิลง 2 เมตร 30
ใส่เชือกนะครับ นี่บ่ครับนี่
แม่น นั่นน่ะตัวนั้น
นี่ 2 เมตร 30นะครับ
ตัวแดง
ตัวแดงนะครับ
เฮ็ดไปสุรินทร์
ปีกแข็งยังน้อยบ่อาจารย์
แม่น
แต่ก็ลงตามฉบับของอาจารย์ไม่แหละครับพี่น้องนะครับ เบิ่งเอานะครับ ลงแวบลง บ่ลงอีก เอาดากตั้งลง
ดอกเออ
เอาดากตั้งลงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
มันบ่ได้ลง
จุฬาเมตร 80นะครับ เสียงธนูผมว่าสิมาตัดเสียกแล้วถิ่มอยู่ <laughs> ดังท่วมหมู่ท่วมพวก ตัวบนของตากิตตินะครับ นี่คือน่าจะเป็นเมตรตัวใดนี่
2 เมตร 2 เมตร
2 เมตร โอ้ 2 เมตรนะครับ
2 เมตร
นะครับ
2 เมตรพอดีมับเลย
2 เมตรพอดีมับนะครับ 2 เมตร 40นี่ครับของอาจารย์ไม่นะครับ ยังสวยงามอยู่นะครับ เหรียญพร้อมงามนะครับ อันนั้นวาวนกนะครับ ที่เพิ่นส่งสูตรมาให้ผมนะครับก็ยังอยู่คือเก่าสอดเศร้าพี่น้องนะครับ ใส่หางย่อยยังงามงามจะหน่อย ตามเพิ่นบอกนั่นล่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ส่ง ขอบคุณพี่น้องนะครับส่งมาให้นะครับ โอ้ทางพี่สีลงแล้วนั่นล่ะนะครับ เอาของตากิตีนะครับ เริ่มล่มถอยเลยนะพี่น้องนะครับล่มถอยลงแล้ว
แดงดำพ่อใหญ่กิติ
ยังดำของตากิตีนะครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่พันธุ์
แต่ว่าตาพันธุ์อันนี้ของผมนะครับ
ที่เราก็เคยเฮ็ดคือกัน
แต่ว่าตาพันธุ์
เวทีมาโดนก็เลยกำลังสิซ้อมใหม่
กำลังสิซ้อมใหม่นะครับ ช่วงนี้กำลังฮิตฮิตวาวครับตอนนี้
หาง
<laughs> หางวาวหางอย่างเดียวครับฟังทั้งพี่นะครับพี่น้องนะครับ อย่างของตากิตีนะครับ
ยามมื้อแลงมาเต็มฟ้าเลย
เต็มฟ้าเลยครับมื้อนี้ยังเหลืออยู่ประมาณหกเจ็ดตัวนะครับเอาล่มแล้วนะครับ หมดลมแล้ว8 โมงกว่าๆ8 โมงครึ่งนะครับ นี่ว่าวผมนะครับ2 เมตร 2 เมตร 16 เซนนะครับ2 เมตร 16 เซนนะครับ นี่ว่าผมนะครับ โอ้ลมตีหลังวะนี่นี่จือบอเรียบร้อยนะครับ เอาปลาหมึกของผมนี่ก็ยังคือเก่านะครับจักสิเอิ้นซื้อวางใดสิวาวอีเซลกับโมแมนคือหางยาวหางย่อยงามคือปลาหมึกมึงกันหนึ่งคือปลากัดนี่พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวาวไอ้ไส้ส่งมาจากนครศรีธรรมราชนะครับส่งสูตรมาให้เดี๋ยวจะน้อยสิมาเทสวาวน้อยๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำนะครับเพราะว่าลมช่วงกลางเว้นก็คือโอเคอยู่นะครับถือว่าได้อยู่นะครับวาวใหญ่ก็คือลมมาแน่นอนข้างบนนะครับกับว่าท่านในกล้าล่องมาไหนนะครับล่องกับติดๆอยู่นั่นแหละแต่ว่าอยากล่องวาวหน่อยกันช่วงกลางเว้นนะครับลมตีใส่ตีขวาอยู่นี่นะครับขอบคุณทุกสถานที่ทุกหมองทุกบอนนะครับขอบคุณที่พี่น้องให้การติดตามช่องอีสานคึดฮอด นะครับ เป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจสิบ่ได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปโดนเติบอยู่นะครับ เนื่องจากไปทำงานนะครับ ไปเฮ็ดงานนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ปูคนเบิกทางนะครับ เราสิมาถ่ายสารคดีเกี่ยวกับว่าวนะครับ ก็สิให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งนำนะครับ ที่ถ่ายเบื้องหลังในการถ่ายทำของอาจารย์ปูนะครับ อาจารย์ปูคนเบิกทางนะครับ ได้เสื้อตัวหนึ่งเด้นะครับ เพิ่นเอาให้เสื้อตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกสถานที่นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สิเป็นอันใดนั่นนะครับ พี่น้องรอเบิ่งครับ สวัสดีครับ